สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเกม Spongebob Tower Defense นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวละครนี่ครับผม Sand Creature นะทุกคน Sand Creature โอเคนะครับเป็นตัวละครใหม่นะที่เพิ่งมาได้ไม่นานนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอ้มี FC 2คนมายืนด้วยนะฮะ โอเคครับน้อง KFC กับน้อง NPC เป็นตัวละครระดับ Epic นะครับทุกคน สำหรับตัวนี้นะฮะค่าวางอยู่ที่ 850 นะครับซึ่งไม่สามารถวางต้นเกมได้นะครับต้องวางตัวอื่นในการป้องกันก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราวางตัวฟาร์มเงินก่อนปึ๊บ ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราขายตัวนี้ทิ้งนะฮะ แล้วก็มาวางตรงนี้แทนนะครับ ป้องกันหลังไปนะครับ นี่ฮะ วงก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ วางดูฮะ มาดูกันการโจมตีเป็นยังไงนะครับ กดคูณ1ก่อน นี่ฮะ การโจมตีเป็นไงมาดูกัน โอ้ เป็นการม้วนตัวกระโดดทุบลงไปนะครับผม ตัวเล็กมากเลยนะ ตัวโคตรเล็กเลยนะครับ น่ารักมากนะครับ แล้วก็รูปแบบการโจมตีนะ เป็น Full AOE นะครับ ไม่ธรรมดานะฮะตัวนี้นะฮะ โอเคครับ ค่าอัพขั้นแรกนะ 1,060 เลยเหรอเนี่ย แพงเหมือนกันนะเนี่ย damage ก็อยู่ที่ 1,050 นะครับผม ระยะ cooldown เป็น 2.2 นะครับผม ระยะ โจมตีก็เป็น15.4 นะครับ ต่อไปนะครับ 1,270 นะครับ damage เป็น 1,260 นะฮะ ก็ ถือว่าตัวนี้อัพแพงอยู่นะเนี่ยทุกคนนะฮะ ต่อไปครับ 1,700 นะครับ damage ก็จะเป็น 1,470 นะครับทุกคน ต่อไป 2,120 นะครับก็จะเป็น 1,600 นะ เฮ้ย ตัวนี้ตีแรงนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะ แต่อัพหลายขั้นเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ต่อไปครับ 2,550 นะครับทุกคน ก็เป็น damage 2,100 นะ ถ้าเกิดเวลตันน่าจะสักประมาณเวล100นะ น่าจะสักประมาณ damage สักประมาณสัก 4-5,000 นะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดติดใช้นี่บัมโบด้วยก็ อาจจะแตะถึงประมาณสัก 6,000 นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน cooldown ก็อาจจะลดลงเป็นเหลือประมาณสัก12 1.7 1.9 วิอะไรประมาณนี้นะทุกคนสำหรับตัวนี้เก่งไหมครับ ผมว่ากลางๆครับ ไม่เก่งไม่โหดมากเท่าไหร่นะ ก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคน